ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมานึ่งข้าวสวยด้วยหม้อความดันกันนะ พระเอกของเรามาแล้ว นึ่งข้าวด้วยหม้อความดัน ตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือด น้ำกำลังจะเดือด ติดตามรับชมทู้ปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน
จริงๆก็ไม่ค่อยควรนะลูก
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ